พลอยนั่งกอดกระเป๋าเป้เก่าๆบนรถตู้ที่กำลังมุ่งหน้าสู่กรุงเทพเมืองที่เธอหวังว่าจะมอบอนาคตใหม่ ให้หลังจากลาออกจากงานเดิมในต่างจังหวัด เธอได้รับข้อเสนอให้ทำงานในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งเงินดีมีที่พักฟรีทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นโอกาสที่เธอไม่ควรพลาด แต่ลึกๆแล้วเธอรู้สึกแปลกๆตั้งแต่รับสายจากพี่นิด ผู้จัดการที่โทรมาตอบรับงาน ห้องพักอยู่ในตึกเดียวกับที่ทำงานสะดวกมาก เดินขึ้นไปแค่ชั้นสองก็ถึงแล้วคำพูดของพี่นิดทำให้พลอยรู้สึกโล่งใจที่ไม่ต้องเสียเงินค่าห้องเช่า แต่เธอกลับได้ยินเสียงบางอย่างในสาย เสียงกระซิบเบาๆที่เหมือนมีใครอีกคนอยู่ปลายสาย เมื่อมาถึงกรุงเทพพลอยเดินเข้าซอยเล็กๆตามแผนที่ที่พี่นิดส่งมาอาคารที่พักเป็นตึกเก่า หลังหนึ่งติดกับสถานบันเทิงตัวอาคารมีแค่3ชั้นแต่ดูเงียบจนน่าขนลุกเมื่อเทียบกับเสียงเพลงดังจากข้างล่าง พี่นิดรออยู่ที่หน้าประตูยิ้มให้เธออย่างเป็นมิตร มามาพี่พาไปดูห้อง พลอยเดินตามขึ้นไปบนบันไดเหล็กแคบๆที่ส่งเสียงเอียดอาดทุกย่างก้าวรู้สึกหนักอึ้งอย่างประหลาดจนกระทั่งพี่นิดหยุดที่หน้าห้องหมายเลข 13 ทำไมต้องห้องนี้เหรอคะพลอยถามเพราะเลข 13 มักถูกมองว่าเป็นเลขไม่ดี พี่นิดยิ้มแห้งๆไม่มีอะไรหรอก ห้องว่างห้องเดียวพอดี พลอยรับกุญแจมาเปิดประตูห้องเล็กๆมีเตียงเดี่ยว ตู้เสื้อผ้าและโต๊ะไม้ตัวเก่าที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนทุกอย่างดูปกติยกเว้นกลิ่นอับชื้นเหมือนห้องไม่ได้ถูกเปิดมานาน พักผ่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มงานเลยพี่นิดบอกก่อนจะเดินลงไป พลอยปิดประตูล้มตัวลงนอนด้วยความเหนื่อยแต่ไม่นานเธอก็ต้องลืมตาโพลง เสียงกึกกึกดังมาจากตู้เสื้อผ้าข้างเตียงเหมือนมีใครขยับอยู่ข้างใน เธอรวบรวมความกล้าค่อยๆเอื้อมมือไปจับลูกบิดแล้วเปิดมันออก ในนั้นมีเพียงเสื้อผ้าเก่าๆแขวนอยู่แต่ทำไมเธอรู้สึกเหมือนเงาดำๆบางอย่างเคลื่อนผ่านไปด้านหลังตู้ และก่อนที่เธอจะปิดตู้ลงเธอสังเกตเห็นบางสิ่งถูกเขียนไว้บนแผ่นไม้ด้านใน ฉันยังอยู่ที่นี่ คืนนั้นพลอยนอนพลิกไปมาทั้งที่ร่างกายอ่อนล้าจากการเดินทางแต่สมองของเธอกลับตื่นตัวภาพของข้อความในตู้เสื้อผ้ายังคงติดอยู่ในหัว ฉันยังอยู่ที่นี่ มันหมายความว่ายังไงใครกันที่เขียนไว้แล้วฉันที่ว่าคือใคร เธอพยายามคิดในแง่ดีว่าอาจเป็นแค่ลายมือของใครสักคนที่เคยอยู่ที่นี่ก่อนหน้านี้แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกไม่สบายใจ วันต่อมาพลอยเริ่มทำงานวันแรกสถานบันเทิงแห่งนี้เต็มไปด้วยแสงสี และเสียงเพลงดังทุกอย่างดูตรงข้ามกับความเงียบงันของห้องพักของเธอโดยสิ้นเชิง ไหวไหม แพรว พนักงานรุ่นพี่ถามขณะยื่นเครื่องดื่มให้ลูกค้าพลอยพยักหน้า โอเคค่ะ แต่เมื่อคืนแอบนอนไม่ค่อยหลับ แพรวหัวเราะเบาๆ ชินชินเดี๋ยวก็ชินเอง เธอไม่ได้บอกแพรวเกี่ยวกับข้อความในตู้เสื้อผ้าพลอยแค่บอกตัวเองว่ามันคงไม่มีอะไรหรอก หลังจากเลิกงานเธอกลับไปที่ห้องเวลานี้เป็นช่วงตี 2กว่าๆทางเดินของอาคารเงียบสนิท มีเพียงเสียงลมพัดแผ่วผ่านหน้าต่าง เธอเดินเข้าห้องปิดประตูและถอนหายใจเฮือกใหญ่ในที่สุดก็ได้พักเสียที เธอเดินไปที่อ่างล้างหน้ามุมห้องและเปิดก๊อกน้ำล้างหน้าล้างตาให้หายเหนื่อย แต่ทันทีที่เงยหน้าขึ้นมามองกระจกเธอก็ต้องชะงัก เงาของเธอมันดูแปลกไป มันเหมือนตัวเธอเองแต่ใบหน้ากลับดูคล้ำหมองและดวงตาดูว่างเปล่าเหมือนไร้ชีวิต พลอยกระพริบตาเงาในกระจกยังคงจ้องมองกลับมาแต่มันไม่ได้ทำตามการเคลื่อนไหวของเธอ เธอรู้สึกขนลุกรีบคว้าผ้าขนหนูมาเช็ดหน้าแล้วมองกระจกอีกครั้ง ทุกอย่างกลับเป็นปกติเหมือนเมื่อครู่นั้นเป็นแค่ภาพหลอน เธอส่ายหน้าให้ตัวเอง คงแค่เหนื่อยเกินไป เธอเดินไปปิดไฟแล้วล้มตัวลงนอนแต่ก่อนที่เธอจะหลับตาเธอได้ยินเสียงหนึ่งดังแผ่วๆ เสียงกระซิบ เสียงที่ดังมาจากตู้เสื้อผ้า พลอย เธอเบิกตากว้างและหายใจไม่ออก ใครบางคนรู้จักชื่อเธอ คืนนั้นพลอยพยายามข่มตานอนแต่เสียงกระซิบที่ดังมาจากตู้เสื้อผ้ายังคงก้องอยู่ในหัวเธอมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้หูฝาด มันต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ในห้องนี้ เธอคิดจะเปิดตู้เสื้อผ้าอีกครั้งแต่ความกลัวทำให้เธอเลือกดึงผ้าห่มคลุมโปงแทนพยายามปลอบตัวเองว่าอาจเป็นแค่เสียงลมลอดผ่านเข้ามา วันต่อมาพลอยไปทำงานตามปกติแต่ในใจก็ยังรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องเมื่อคืนจนกระทั่งเธอเจอพี่นิด ผู้จัดการที่ช่วยจัดห้องพักให้วันแรก พี่นิดคะห้องหมายเลข 13 เคยมีคนอยู่มาก่อนหรือเปล่าคะ พี่นิดชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะฝืนยิ้มทำไมหรอ คือหนูรู้สึกแปลกๆเหมือนมีคนอยู่ในห้อง แต่พอหันไปดูก็ไม่มีใคร พี่นิดหัวเราะเบาๆ โอ๊ยพลอยคิดมากไปเองมั้งพักผ่อนเยอะๆเดี๋ยวก็ชินเอง คำตอบของพี่นิดไม่ได้ทำให้พลอยรู้สึกดีขึ้นเลยกลับกันเธอรู้สึกว่าพี่นิดกำลังปิดบังอะไรบางอย่าง คืนนั้นฝนตกหนักฟ้าร้องเสียงดังจนตัวอาคารสั่นสะเทือนพลอยเลิกงานและเดินขึ้นบันไดกลับห้องไปอย่างเร่งรีบหวังจะรีบล้มตัวลงนอนแล้วลืมเรื่องแปลกๆทั้งหมดไป เธอปิดประตูห้องลงก่อนจะเดินไปหยิบผ้าขนหนูเพื่ออาบน้ำแต่แล้ว ไฟก็ดับลง ความมืดมิดเข้าปกคลุมห้องมีเพียงแสงฟ้าผ่าจากด้านนอกที่ส่องผ่านหน้าต่างเป็นระยะระยะ พลอยหยิบมือถือขึ้นมาเปิดไฟฉายขณะเดียวกันก็ได้ยินเสียงบางอย่าง แกรกแกรก เสียงเหมือนอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ที่ปลายเตียง เธอส่องไฟไปทางนั้นแต่ไม่เห็นอะไรนอกจากเงาของตัวเองที่สะท้อนบนกระจกตู้เสื้อผ้า พลอยพยายามตั้งสติคิดมากไปเองอีกแล้ว เธอบอกตัวเองแล้วหันไปทางประตูห้องน้ำเตรียมจะเดินไปอาบน้ำ ปัง เสียงดังสนั่นจากตู้เสื้อผ้าทำให้เธอสะดุ้งสุดตัวประตูตู้เปิดออกเองช้าๆแม้ไม่มีลมพัดเข้ามา ไฟจากมือถือของเธอส่องเข้าไปด้านในที่ว่างเปล่าไม่มีอะไรผิดปกติ แต่แล้วจู่ๆโทรศัพท์ของเธอก็ดับไปเอง เธอจมดิ่งสู่ความมืดมิดทันที เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้งพลอยพยายามเคาะมือถือเพื่อเปิดไฟแต่ก่อนที่เธอจะทำอะไรต่อได้เธอรู้สึกถึง ลมหายใจเย็นเฉียบอยู่ข้างหลัง เธอเบิกตากว้างแข็งค้างไปทั้งตัวรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างอยู่ข้างหลังเธอจริงๆออกไป เสียงกระซิบดังแผ่วที่ข้างหูพลอยกรีดร้องสุดเสียงก่อนทุกอย่างจะดับวูบลง เสียงฟ้าร้องดังสนั่นปลุกให้พลอยลืมตาขึ้นมาท่ามกลางความมืด เธอยังอยู่ในห้อง แต่ตอนนี้ตัวเธอนอนอยู่บนพื้นข้างเตียงมือและขาสั่นเทาความเย็นเยียบยังคงปกคลุมรอบตัวราวกับมีบางสิ่งอยู่ใกล้ๆเธอค่อยๆลุกขึ้นในตาสำรวจรอบห้องไฟฟ้ายังไม่กลับมาทุกอย่างตกอยู่ในเงามืด พลอยคว้าโทรศัพท์มากดเปิดไฟฉายแต่มือของเธอกลับไปกดเปิดกล้องหน้า แทน ภาพในจอทำให้เธอแทบลืมหายใจ ที่มุมห้อง ใกล้กับตู้เสื้อผ้า มีผู้หญิงผมยาวในชุดสีแดงยืนอยู่ดวงตาของเธอเบิกกว้างหน้าซีดเผือดเหมือนไร้เลือดเธอกำลังจ้องมองมาที่พลอยราวกับรอให้เธอเห็น พลอยตกใจจนมือสั่นทำโทรศัพท์ร่วงกระแทกพื้นเธอรีบเงยหน้ามองไปที่มุมนั้นอีกครั้งแต่มันกลับไม่มีอะไรเลย เธอเห็นจริงๆใช่ไหม เธอหอบหายใจรีบลุกไปเปิดประตูออกจากห้องวิ่งลงไปชั้นล่างโดยไม่สนใจอะไรทั้งนั้น แพรวกับพี่นิดที่ยังอยู่ในร้านเหลือบมองพลอยที่หน้าซีดเผือดเหงื่อไหลท่วมตัว เป็นอะไรพลอยแพรวรีบเดินเข้ามาประคอง พี่แพรวห้องของพลอย มีคนอยู่ คำพูดของเธอทำให้พี่นิดมีท่าทีแปลกไปเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยขึ้นเสียงเรียบเห็นอะไร พลอยหันไปสบตากับพี่นิดความรู้สึกบางอย่างบอกเธอว่าพี่นิดรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผู้หญิง ผมยาวใส่ชุดสีแดง สีหน้าของพี่นิดเปลี่ยนไปทันทีราวกับได้ยินชื่อของใครบางคนที่ไม่ควรเอ่ยถึง แพรวพาพลอยมานั่งสงบสติที่มุมหนึ่งของร้านก่อนจะกระซิบเสียงเบา พลอยพี่จะบอกอะไรให้นะแต่ห้ามไปพูดต่อเด็ดขาด พลอยกลืนน้ำลายลงคอก่อนพยักหน้า เมื่อ 8-9 ปีก่อนห้องที่พลอยอยู่เคยมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งพักเธอชื่อแอน เธอทำงานที่นี่เหมือนกัน แต่คืนหนึ่งเธอกลับหายตัวไปไม่มีใครเจอเธออีกเลย หายตัวไป หมายความว่ายังไง ไม่มีใครรู้มีคนบอกว่าเธอหนีไปบ้าง ก็บอกว่าเธอถูกฆ่าแต่ที่แน่ๆคือตั้งแต่เธอหายไป คนที่มาอยู่ห้องนั้นทุกคน เจอเรื่องแปลกๆจนต้องย้ายออก พลอยรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว แล้วศพ ไม่เคยมีใครเจอเลยเหรอ แพรวส่ายหน้า ไม่มีใครกล้าค้นหา พลอยกำมือแน่นหัวใจเต้นรัว เธอรู้แล้วว่าเสียงกระซิบที่เธอได้ยินมันอาจจะไม่ใช่การหลอกหลอน มันอาจเป็นเสียงร้องขอความช่วยเหลือ และเธอจะต้องหาคำตอบให้ได้ว่า แอน หายไปไหน พลอยนอนไม่หลับตลอดทั้งคืนหลังจากที่แพรวเล่าความจริงเกี่ยวกับแอนให้เธอฟัง เด็กสาวที่หายตัวไปเมื่อ 8-9 ปีก่อน ไม่มีใครพบศพ แต่ทุกคนที่เข้าพักในห้องนั้นล้วนเจอเรื่องสยอง พลอยมั่นใจว่าแอนไม่ได้ไปไหนไกล และเธอกำลังพยายามบอกอะไรบางอย่างกับเธอ เธอรู้ดีว่าต้องหาคำตอบให้ได้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป รุ่งเช้าพลอยตัดสินใจกลับไปที่ห้องหมายเลข 13 อีกครั้งเธอยืนมองตู้เสื้อผ้าตัวเก่า ที่เมื่อคืนเปิดออกเองแล้ว ก็คิดถึงข้อความปริศนาที่เขียนอยู่ข้างใน ฉันยังอยู่ที่นี่ เธอสูดหายใจลึกๆก่อนตัดสินใจทำบางอย่างที่เธอไม่เคยคิดจะทำมาก่อน กอก กอก เสียงของมันฟังดูแปลกไปจากพื้นส่วนอื่นในห้องเหมือนกับว่าข้างใต้ไม่ได้เป็นพื้นปกติ เธอลองใช้แรงดันลงไปและแล้ว พื้นไม้แผ่นนั้นก็เผยให้เห็น ช่องลับที่ถูกปิดซ่อนเอาไว้ หัวใจของเธอเต้นรัวเธอรีบส่องไฟลงไปในช่องนั้นและสิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ชุดที่หลงเหลืออยู่ยังเป็นสีแดงแม้จะซีดจางตามกาลเวลา พลอยทรุดตัวลงมือไม้เย็นเฉียบเธอรู้แล้วว่าแอนไม่ได้หายตัวไปไหน เธอถูกฆ่าและศพของเธอถูกฝังไว้ที่นี่ตลอดเวลา พลอยรีบแจ้งตำรวจทันทีตำรวจเข้ามาตรวจสอบ และขุดเอากระดูกที่พบไปตรวจสอบผลออกมาไม่นานนัก มันคือศพของแอนจริงๆ แต่ที่น่าตกใจไปกว่านั้น คือการสืบสวนพบว่าพี่นิดเป็นผู้ต้องสงสัยหลัก เธอเคยเป็นผู้ดูแลของแอนและมีข่าวลือว่า แอนอาจจะรู้เรื่องบางอย่างในสถานบันเทิง ที่ไม่ควรรู้จนทำให้เธอถูกกำจัดเพื่อปิดปาก เมื่อหลักฐานมัดตัวพี่นิดก็ต้องยอมรับสารภาพว่าเธอเป็นคนฆ่าแอนจริงๆ ปลดปล่อยดวงวิญญาณ หลังจากเรื่องราวทั้งหมดจบลงพลอยเก็บของออกจากห้องหมายเลข 13 ทันทีเธอไม่คิดจะอยู่ที่นี่ต่อไปอีก แต่ก่อนจะออกจากห้องเธอหันไปมองรอบๆเป็นครั้งสุดท้าย แล้วกระซิบเบาๆ แอนหลับให้สบายเถอะนะ สายลมเย็นๆพัดผ่านตัวเธออย่างแผ่วเบาราวกับเป็นคำขอบคุณจากใครบางคน เธอยิ้มเล็กน้อยก่อนจะเดินออกไปจากที่แห่งนี้ พร้อมกับทิ้งเรื่องราวสุดสยองไว้เบื้องหลังตลอดกาล